สวัสดีครับพบกับช่อง Ble Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาดูกองปุ๋ยหมักของเรานะครับ นี่อยู่นี่นะครับ กองปุ๋ยหมักของเรา อันนี้หมักมา น่าจะครบหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันแปลสภาพกลายเป็นดินนะครับ ให้เราพร้อมนำไปใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับ
ผ่านไม่
ก็คือตอนนี้กองปุ๋ยหมักเรามันมันไม่มีความร้อนแล้วนะครับ
แม่วันนี้ไม่ทำอะไรหนูกิน ก็มีไง มีมากมีบะหมี่น้
นี่นะครับ
น้ำอะไรพูดอะไร
ก็คือมันเป็นฮิวมัสนะครับ มามาดูใกล้ๆนะครับเนี่ยนี่คือ สังเกตว่าหญ้าของเรามันจะเป็นกองฮิวมัสแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คือ อันนี้ถ้าเกิดจะนำไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ในการ ให้ปุ๋ยพืชได้แล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะกลายเป็นดินหญ้าจะกลายเป็นดินเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับมันเป็นฮิวมัสสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ดีก็อาจจะต้องหมักเพิ่มไป อีกก็ได้นะครับเพื่อนๆจะเอาไปใช้ก็ ใช้ในการผสมกับดินนะครับ แล้วก็นำไปใช้ได้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถได้ดินนะครับที่เป็นปุ๋ย นะครับ แทนปุ๋ยยูเรียได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาเก็บกองปุ๋ยหมักนะครับ ที่ครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำอีกชุดหนึ่งนะครับ โดยใช้หญ้านะครับ หญ้านะครับ ปูทับผสมกับขี้วัวนะครับ เป็นชั้นๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ แล้วก็รดด้วยน้ำจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ หรือว่าใครมีรำข้าวก็เอารำข้าวใส่ไปนะครับ หรือว่าใครมีกากน้ำตาลก็รดไปนะครับ สูตรมันไม่ตายตัวนะครับ แต่ว่าส่วนผสมก็คือจะต้องมีพวกมูลสัตว์นะครับ หรือว่าเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เป็นตัวช่วยย่อยสลายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ กองปุ๋ยนะครับ ที่สามารถแทนปุ๋ยเคมีนะครับ ไปใช้ในแปลงผัก พวกไม้ใบนะไม้ดอกของเราได้นะครับ หรือว่าจะปลูกพริกปลูกมะเขือเนี่ยเนี่ยได้แน่นอนเลยนะครับ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ